ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนมากก็เสนอมาเองเลยอะ
อ๋อเขาเสนอ
แต่ส่วนมากก็โทรสั่งอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
สั่งอย่างเดียว
เฮ้ย
ครับดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหามีคำพูดจาทะลึ่ง ลามกอนาจารพวกโลกสวยอย่าเพิ่งมาเสือกดู แล้วอย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงมาแอบดู กูจะฟ้องพ่อมึง แต่ถ้ามึงจะดู มึงไปตามพ่อ แม่ มึงมาดูด้วย กูเตือนแล้วนะ ไอ้สัส
ไปจวยวันนี้เราบุกร้าน อีกเช่นเคยวันนี้เราต้องบูแล้วก่อนที่จะมาไปเจอกันน้องๆกันนะ
ต้องขอบคุณก่อน
ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
ใช่
มาแล้วมาจนได้ รอมานาน อ่ะ
เว็บเกมออนไลน์ SSIR 222 เล่นสนุกเล่นง่าย ระบบมั่นคงบริการ 24 ชั่วโมงครับ
เฮ้ย โอ้โห
อ่า
คือทีเด็ดเลย
ทีเด็ดเลย
ก่อนที่จะไปเจอน้องๆเนี่ยเราต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อน
ใช่ครับ
อย่าลืมนะฮะฝากด้วย ไปแล้วไปเจอกัน เว็บเกมออนไลน์ SSIR 222 รวมเกมชั้นนำเล่นสนุกเล่นง่ายระบบมั่นคงเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง เอาละครับสวัสดีครับผมมาพบกับพวกเราอีกแล้วกับรายการติดอ่างอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดเนี่ยไม่แพ้เลยผมบอกเลยว่าไม่แพ้กับเทปก่อนๆชื่ออะไรฮะแนะนำตัวเลยฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวานิดาค่ะ จะเรียกว่านิดาก็ได้ค่ะ
นิดาก็ได้สั้นๆสั้นๆนิดาก็ได้
อ่า
สั้นๆเลยฮะสัดส่วนฮะ
36 24 36ค่ะ
อายุนะฮะ
30
30เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
หน้าเหมือน มึงทำไมต้องเฮ้ยพร้อมกูวะกูถามหน่อย
ไม่เอ้าตกใจ
ฮะ โอ้โหมึงรอดูกูก่อนก็ได้
เออน่ารักมากเลยอ่ะ
เออใช่ไหมหน้าเด็กมาก
คุณมีวิธีไหนที่จะพาคนที่คุณชอบอ่ะ ขึ้นห้องไปกับคุณให้ได้
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนมากก็เสนอมาเองเลยอะ
อ๋อเขาเสนอ
แล้วเราก็จัดให้เลยทีเดียว
มาก
ให้เต็มกราฟเลยทีเดียวใช่ไหมฮะ
เราก็เลือก
สเปคดีกว่า
ปกติแล้วได้หมดนะ
ฝรั่งนิโกก็เอาก็ได้เหรอฮะ
ขอคุยกันรู้เรื่อง
อยากขอคุยกันรู้เรื่อง
เลือกเพศไหมฮะสมมุติถ้าเกิดว่าแบบ
ไม่เลือกค่ะไม่เลือก
มี อ๋อเป็นทอมก็ได้
ใช่ได้หมด
ยิ้มอะไรสัตว์ยิ้มอะไรยิ้มอะไรแหม
พอรู้ว่าอย่างนี้แหม
แหม
มีหวัง
เข้าทาง
ไม่พี่นิกก็มีหวัง
ไม่เดี๋ยวประเด็นคือตั้งใจถือไฟมากเลยเอาจริงนะ
คนแรกมีไฟอยู่ข้างหลังผมนะ
ไม่ใช่
เข้าทาง
คือคำถามเนี้ยกูถามให้มันเลยจริงๆแล้วพอน้องบอกว่าก็ได้นะโอ้โหยิ้มไอ้สัตว์ยิ้ม โอ้โหยิ้มแม้แทบหลุดไอ้สัตว์โอ้โหส่วนตัวมาก
ตอนนี้โสดหรือเปล่า
เออ
เอ้ย
โสดละ ไอ้ยิ้มอะไรยิ้มอะไร
หยิบโทรศัพท์ทำไม
มึงก็ส่วนตัวอีกแล้ว
เคยใช้เซ็กทอยไหม
ไม่ค่ะไม่เคย
อยากลองไหมฮะอยากลองไหมฮะ
แต่ส่วนมากก็โทรสั่งอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
โทรสั่งอย่างเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
เดลิเวอรี่เหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่สั่ง
เรามันเกินกว่าที่เขาที่ผมคิดมากนะเราอะ
เออ
เปิดซิงครั้งแรกอายุเท่าไหร่
โอ้โหนี่
เฮ้ย
ลุ้นลุ้นลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย
น่าจะประมาณ
โอ้ดีขึ้นเยอะเลย
เสี่ยวไหมฮะ
จะเหลือเหรอพี่คนเราเดี๋ยวนี้โลกอะมันกว้างขึ้นแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเฮ้ยผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชาย
อันนี้เป็นความรู้
อ่า
แต่คือแบบ แค่ตามความรู้สึกของเราก็พอแค่นั้นเอง
คือคบแล้วมีความสุขก็โอเคถูกปะอ่า
ใช่
สนใจคนนี้ไหมสักคนหนึ่ง
เออ
ผมฝากคนนี้ได้ไหมผมฝาก
ได้ ได้เหรอคะได้เหรอคะ
คนนี้ผมพูดเลยว่าตอนนี้เหงามาก
เออ
ตอนนี้เหงามากเป็น
เอาเบอร์มาเลยค่ะ
อ้าว
อย่าให้กูรู้นะว่าแอบมาร้านนี้คนเดียวไม่สัตว์อย่าให้กูรู้นะ
ไม่ยิ้มกลิ่ม มีเซ็กที่ไหนพิสดารสุดสถานที่
รถบัส
เฮ้ย
รถบัส
รถบ้านอะไร
รถบัสอ๋อเพราะว่ากูรู้เพราะอะไร
เออ
ทำไม
ก็มีอะไรแบบแล้วเสียงแต่กดน้ำแป๊ดแป๊ดแป๊ดคือถ้าเกิดว่ารู้เลยกูรู้เลยนะอันนี้คือตอบแทนน้องเลยดีกว่า
รถบัสเหรอ
ก็แล้วแต่จังหวะแต่ถ้าแต่แป้นก็คือแป้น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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะตัวเองอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ไหม
ก็รถบัสแบบรถเดินทาง
อ่า
อ๋
อย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะไปกับหมู่
อ
อ๋อ
คณะ
อ่า
เออ
โอ้โหย
หุย เอาบนรถเลยเหรอ
คนนี้เด็ด
โหดมาก
ผมจะมีเกมให้เล่น
อ่า
เออ
เป็นคำถามทดสอบความหื่นของเรา
ครับ
คำถามข้อแรก
อ่ะ
อะไรเอ่ยเป็นแท่งๆแทงแล้วเจ็บเวลาแทงมีน้ำด้วย
ที่แหย่จมูกวะ
เฮ้ย
ที่จมูกเกือบแล้ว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 
จะคล้ายๆ
เข็มฉีดยา
เฮ้
อ่า
ย
ถูกอีกแล้ว ให้กำลังใจให้กำลังใจหน่อย
เก่งมากเลย บ้าบอจริงๆเลยเชียว
อะไรเอ่ย ยิ่งใหญ่ยิ่งขนเยอะ
ไปแล้วไป
รถบรรทุก
รถบรรทุก
เฮ้ยเฮ้ยถูกเหรอ เฮ้ยตัว
ให้กำลังใจน้องหน่อย
เองเก่งมากเลย เก่งมากเลยครับ คนดีของพี่เก่งมากเลย
เขาซื้อหนูมาเขาพาหนูไป
เขาถูเขาไถน้ำหนูไหลหนูคืออะไร
อ่า อ่า
สบู่สบู่
อ่า
สบู่ถูกไหมครับเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกเหรอ
ถูกอีกแล้ว
เฮ้ยตัวเองดีใจด้วยครับดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับ
ถูกอีกแล้วถูกอีกแล
ดีใจด้วยดีใจด้วยจริงๆดีใจกับน้อง
้ว
อ่า
เขา คำถามยาวอย่างเงี้ยแต่น้องเขาตอบถูกโอ้กูงงมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับถ้าใครอยากจะติดตามน้องเนี่ยติดตามได้ที่ไหนฮะ
Facebook กับ IG เลยค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
วนิดาครองชน
อ๋อ
ไอจีอะไรครับ ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันนะคะ
โอเค
โอเค ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะเป็นภาษา
สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเว็บเกมออนไลน์ @sir 222 ระบบมั่นคงเปิดบริการ 24 ชั่วโมงครับผม
เชียบ
ก็รบกวนฝากติดตามร้านด้วยนะคะร้าน 20 Up ค่ะอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์นะคะแล้วก็ฝากเพจ
ติดอ่างใช่ไหม
ติดอ่าง
อีกหนึ่งช่องทาง YouTube YouTube YouTube
ค่ะ YouTube ด้วย
YouTube อ่า
โอเค ขอบคุณครับ
ป้า